สิทธิการรักษาในโครงการ สามสิบ บาทถูกอัปเกรดใหม่ครับ เพิ่มสิทธิการรักษาได้ทุกที่ทุกสถานพยาบาลแม้อยู่นอกเขต เริ่มต้นแล้ว สี่ จังหวัด และเตรียมเปิดให้คนไทยในต่างประเทศครับ ใช้สิทธิ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ผ่านบริการ Telemedicine กับหมอที่เมืองไทยได้ เงื่อนไขการใช้สิทธิ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ที่เปลี่ยนใหม่นี้เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ประชาชาติ Bite Size วันนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประชาชาติ Bite Size ครับ เปิดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ สปสช เนี่ย kick off โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ใน สี่ จังหวัดนะครับ คือแพร่ ร้อยเอ็ด เพชรบุรี นราธิวาสครับ ตั้งแต่ เจ็ด มกราคมเป็นต้นไป ส่วนคนไทยในต่างประเทศเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทหรือบัตรทองผ่านการบริการ Telemedicine ที่ร่วมกับ สปสช ได้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่และบริการ Telemedicine เมื่ออยู่ต่างประเทศเนี่ยจะมีเงื่อนไขอย่างไรใช้สิทธิ์ได้ที่ไหนมาฟังไปพร้อมกันครับ คนไทยที่มีสิทธิ์บัตรทองเกือบ ห้าสิบ ล้านคนครับสามารถเข้ารับการรักษาได้ทั้งในโรงพยาบาลของรัฐและสถานพยาบาลเอกชนครับที่ขึ้นทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตั้งแต่ร้านยานะครับสำหรับอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยคลินิกการพยาบาลครับตรวจรักษาโรคเบื้องต้น สามสิบสอง อาการทำแผลฝากครรภ์ตรวจหลังคลอดคลินิกเวชกรรมครับตรวจรักษาโรคแบบผู้ป่วยนอกคลินิกเทคนิคการแพทย์ครับบริการตรวจแลบตามใบสั่งแพทย์ตรวจคัดกรองโรคตรวจการตั้งครรภ์คลินิกทันตกรรมครับตรวจและดูแลสุขภาพฟันและคลินิกแพทย์แผนไทยครับรักษาแบบแพทย์แผนไทยถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ชัดๆนะครับสามารถเข้าไปใช้สิทธิ์บัตรทองได้ทันทีและถ้าหากมีอาการที่ต้องการการรักษาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะได้รับการส่งตัวทันทีด้วยครับขั้นตอนของการใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เนี่ยก็ง่ายดายครับเพียงแค่ยื่นบัตรประชาชนนะครับถ้าเป็นเด็กเล็กใช้สูติบัตรพร้อมบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะครับยื่นที่หน่วยบริการและรับบริการตามขั้นตอนปกติได้เลยโดยหากต้องรับยานะครับบางโรงพยาบาลสามารถเลือกรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านหรือส่งยาทางไปรษณีย์ได้ด้วยครับหรือถ้าใครที่อยากนัดหมายล่วงหน้านะครับไม่อยากไปรอคิวที่สถานพยาบาลเนี่ยสามารถทำได้ผ่านระบบหมอพร้อมนะครับทั้งทางแอปพลิเคชันและ ไลน์ Official Account รวมถึงทางแอปเป๋าตังนะครับเมนูกระเป๋าสุขภาพสำหรับบริการด้านเสริมสร้างสุขภาพครับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่แบบใหม่เนี่ยมีการลิงก์ข้อมูลการรักษาแบบออนไลน์ครับทุกครั้งที่รับบริการจากหน่วยบัตรทองเสร็จเนี่ยจะถูกบันทึกประวัติการรักษาไว้ช่วยให้หน่วยอื่นๆตรวจสอบและวางแผนการรักษาง่ายขึ้นครับรวมถึงการรักษาที่ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนะครับสำหรับการรักษาในสถานพยาบาลที่อยู่ในระบบ สามสิบ บาทรักษาทุกที่โดยภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เนี่ยจะขยายไปอีก แปด จังหวัดนะครับคือเพชรบูรณ์ นครสวรรค์ สิงห์บุรี พังงา หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ นครราชสีมา และสระแก้วครับ และจะขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศในอนาคตอันใกล้ สิทธิ์ใหม่ของบัตรทองนะครับคือการให้บริการ Telemedicine นะครับหรือว่าการพบหมอทางไกลผ่านแอปพลิเคชันสำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศครับผู้มีสิทธิ์ที่อาศัยในต่างประเทศนะครับหรือว่าเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยถ้าเจ็บป่วยสามารถใช้บริการพบหมอทางไกลผ่าน Telemedicine ได้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับถ้ามีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยพบแพทย์ผ่านแอปที่อยู่ในระบบบัตรทองนะครับขอคำปรึกษาได้ทันทีแต่ว่าจะไม่สามารถส่งยาจากไทยได้นะครับเนื่องจากปัญหาด้านกฎหมายผู้ให้บริการ Telemedicine เนี่ยอาจออกเอกสารให้นะครับเป็นใบสรุปอาการและยาที่จำเป็นต้องใช้เพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้ป่วยครับเวลาไปพบคุณหมอในประเทศนั้นๆเพื่อรับการดูแลต่อไปครับแอป Telemedicine นะครับที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพและสามารถเชื่อมกับการใช้บริการ 30 บาทรักษาทุกที่ได้เนี่ยสามารถใช้บริการได้นะครับทั้งแอป Saluber เอ็ม ดี Clinic หมอดีและ Totale Telemed นะครับสะดวกแอปไหนลองดาวน์โหลดหรือสอบถามได้ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอครับ นอกจากสิทธิ์บัตรทองจะอัปเกรดรักษาได้ทุกที่แล้วนะครับมีสิทธิ์รักษาโรคอะไรได้บ้างไล่ไปตั้งแต่เจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับไข้ไอไม่สบายอุบัติเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือเจ็บป่วยระดับอันตรายต่อชีวิตการรักษาโรคเรื้อรังหรือโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงนะครับโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคไตการผ่าตัดหัวใจการให้ยาละลายลิ่มเลือดการดูแลผู้ป่วยเชื้อ เอช ไอ วี การตรวจครรภ์ฝากครรภ์ทำคลอดการดูแลเด็กแรกเกิดการดูแลสุขภาพฟันนะครับตั้งแต่ตรวจจนรักษาถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนผ่าฟันคุดการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยจนถึงการดูแลสุขภาพการวางแผนครอบครัวนะครับตั้งแต่ตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนบริการยาคุมกำเนิดและถุงยางอนามัยและการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจนะครับการทำกายภาพบำบัดอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดและการรักษาที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตครับสำหรับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรทองนะครับแถวจังหวัดเราเนี่ยมีหน่วยบริการที่ไหนบ้างหรืออยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรทองนะครับสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์ call center และ ไลน์ Official Account ของสปสช.ได้เช่นกันครับแม้การไม่มีโรคเนี่ยจะเป็นลาภอันประเสริฐนะครับแต่ว่าถ้าไม่สบายเมื่อไหร่เนี่ยก็ไปหาหมอดีกว่านะครับจะได้รักษากันอย่างถูกวิธีและโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยจริงๆก็ตอบโจทย์นะครับทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ด้วยครับทั้งหมดนี้คือประชาชาติ Bite Size ครับทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้จากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของเราได้นะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการและก็คอนเทนต์ที่น่าสนใจจากเรานะครับแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีครับ